เอาละครับ วันนี้เราจะมาแคสเกม Minecraft กันนะครับ โอเค โอเค ลุยกันเลย โฆษณามันขึ้นมาจากไหน เซิร์ฟไหนวะ ตั้งเซิร์ฟใหม่กันเลยนะครับ โอเค ฮะ เข้าเซิร์ฟไป โอเคครับ ตอนนี้กำลังเข้าเซิร์ฟนะครับ คืนแล้ว อ้าย เกิดที่ไหนเนี่ย โอ้ย โอ้ย แหลกว่ะ ตัดไม้ ตัดไม้ โอ้ย แหลก แหลก เวอร์ชันนี้มันแหลกนะครับ เวอร์ชัน 0.16.2 ใช่ไหม ใช่ ไปครับ
มีของอะไรบ้างที่ซื้อได้ 30 กว่าจะเจอแล้ว ตรงผมนี่ไง
อือฮึ โอ้ย ทำไมเกาะนี้แม่งเละ ทำไมเป็นแบบ โอ้ย พูดไม่ออก
ก็ไม่รู้สินะ
ไปเลย ไปเลย โอเค ไป มันคือบันไดลงของเรา อ้าย มันตกเลย ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไปทางนี้
50 บาท ไม่ขาย ขายสาม โกงราคา โอ้ ทรงผมไอเทม ออกมาแพงโคตร
เอ้ย
ไม่ใช่ทรงนี้ดิ อีกอัน พูดมากปากไหม
มึงอะพูดมากปากเหม็น พูดมากว่ะ โอ้ย เหี้ยตก
หัวเมียหัวหมา เห็นหมดยกเว้นจู อวัยวะเพศชายของตัวเอง
โอเคไปเลยครับ อย่าไปใส่ใจมันเลย อุ้ยตรงนี้มี ชีสตรงนู้นตรงนู้นโอเค ผมจะไปสร้างบ้านตรงนู้น แป๊บหนึ่งนะครับ
ไม่ใช่เบนเช่นโลบักแมน
โอ้ย ไม่ครับเซิร์ฟนี้แบบโอ้โห
ไม่มีโคราชก่อหลังอีกแล้ว นี่จะไปหาอะไรวะ
โอ้ย
มันไม่มีตามจุดตอน
โอ้ยแหลกมากเลย โอเค จบไปแล้วนะครับ EP ที่1นะครับ โอเค เนื่องจากมันแหลกมาก ผมก็เลยต้องขอพักไปก่อน โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ
เฮ้ย เมื่อกี้ ขาย iPad อย่างนี้เลยเหรอ8 ล้านบาทเนี่ยโอ้โห แม่ง
เฮ้ย กูต้องรีบ
BC คนไหนไม่
กูต้องไปขึ้นข้างบนแล้ว